นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะผมพามาพบกับคุณแม่ของผมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับมาวันนี้นะครับพามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ปรมาจารย์นะครับตักหมอครับ
เออ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
หนึ่งในเอ่อหนึ่งเดียวในทั่วล่านะครับ
เฮ้ย
บ้านพี่ดีมนะ PD Finch นะ
อย่าอย่าว่าเป็นปรมาจารย์เลยคือเป็นปรมาจารย์นี่กูตายไม่ได้นะกูจะเป็นตำนานทันที
เป็นตำนานทันทีใช่ไหมครับ วันนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับบ้าน PD Finch แล้วก็มาพูดคุยกับพี่ดีมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับ
อืม
PD Finch นะครับ
บ้านนะแกไม่เอาฟาร์ม
เอาเป็นบ้านก็เป็นบ้านเนาะ <laughs> แต่ที่เข้าไปแอบไปดูข้างหลังเมื่อกี้นี่ไม่ใช่บ้านแล้วนะข้างหลังนี่เป็นฟาร์มเลยนะ
บ้านบ้านบ้านอย่าบอกเป็นฟาร์มเลยมันไม่อลังการขนาดนั้นแก
อ่ะ พอดีครับว่าเจเขาอ่าพี่ดีมเขาย้ายบ้านใหม่ครับเขาปรับเปลี่ยนในเรื่องของฟาร์มแล้วก็เออโรงเรือนนะครับทำโรงเรือนใหม่นะครับกับเฮียพิสารนะครับเขามีการทำใหม่ครับให้ดูเป็นแบบมาตรฐานแล้วก็ดูเป็น
อืม อืม
standard มากยิ่งขึ้นขนาดต่างประเทศยังสนใจเลยใช่ไหมฮะ
มีมุดมามีมุดมา
<laughs> มีมุดมาใช่ไหมครับ
ถามว่าคุยรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องนะฮะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับคุยเล่นกันมานานแล้วเดี๋ยวให้พี่ดีมแนะนำตัวแบบเป็นทางการก่อนนิดนึงดีกว่านะครับ
แนะนำตัวอะไรอ่ะน่าจะรู้จักกันหมดแล้วอ่ะเออ
อ่า
PD Finch
PD Finch นะคร
พี ดีฟินตอนันี้ย้ายมาอยู่ตอนตอนแรกเจ๊จะอยู่แถวบางแคเนาะ
บ ฮะ
เออตอนนี้ย้ายมาอยู่หนองแขมเพราะฉะนั้นใครไปบ้านบางแคก็จะไม่เจอแล้วนะคะ
บ้านบ้านบางแคนั้นมันบ้านผู้สูงอายุไม่ใช่เหรอพี่ <laughs> ไม่ใช่สองตายายตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่หนองแขมแล้วนะครับ
หนองแขมหนองแขม
ออกจากบ้านบางแคกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วมีที่อยู่แล้วมีที่อยู่
<laughs> ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำนกโครงสร้างคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราพยายามที่ใช้คำว่าพยายามที่จะผลักดันนกโครงสร้างแต่เราก็เน้นในเรื่องของความแข็งแรงด้วย
อืม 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 ใช่จริงๆอ่ะคือเอาง่ายมันไม่ว่าจะใครทำนกสวยงามหรือโครงสร้างอ่ะความแข็งแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะแกถ้าถ้าแกเริ่มต้นจากสิ่งที่มันไม่แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์แกต่อยอดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อืม อืม
ถ้าถ้าความแข็งแรงไม่เป็นอันดับหนึ่งต่อโครงสร้างต่อพีระมิดฐานฐานไม่แน่นอะพีระมิดก็ไม่ขึ้นอืม
ก็จริง อันนี้จริงเพราะว่าเหมือนที่ผมพูดไว้ครั้งที่แล้วแต่โอ้โหตัวนี้สวยมากเลยเล็งไว้ตั้งแต่เป็นลูกเลย
แปลก แปลก
<laughs> แต่ เพราะว่าโอ๊ยโพสต์นะโพสต์ขู่ครับโพสต์ขู่ทุกท่านไว้นะครับว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวงานประกวดเจอกันแน่พอถึงเวลาปุ๊บเอ้านกไปไหน
เออ เออ นกไปไหน
<laughs> นกไม่มีกับดาวนกไปหมดแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยว
กับดาวนก
ผมอยากให้พี่ดีมนะครับ คือจริงๆแล้วอะครับผมผมต้องเกริ่นก่อนว่าผมอะเริ่มทำนกโครงสร้างเพราะพี่ดีม
อืม
อันนี้คือเรื่องจริง
เอ้ยต้องบอกว่าตอนช่วงแรกๆที่นางเข้ามานี่นางไม่สนใจฟินเลย จำได้ว่าครั้งแรกที่เจอเจอเจอกันที่ร้านเอ็กโซติกนะ
ครับ
ร้านเอ็กโซติกนางก็จะไปดู diamond
ดูไดมอนด์ดูซีบ้า
ดู zebra อีเจนี่ก็ดูแต่ฟิน
ดูฟิน
ไม่มีใครยุ่งเลยนะตอนนั้นคือไม่มีใครสนใจฉันก็ดูฟินของฉันอะไรอย่างเงี้ยหลังหลังจากโดนเป่าหู
ย้อน โดน
โดนเสก
โดนป้ายยาครับ
โดนป้ายยา
โดนป้ายยา คือคือคือต้องเล่าก่อนว่าถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วอะนกนอกเข้ามาที่เป็นฟินเจ็ดสีอะไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่
อืม โอ้ยฉันสบายมากเลยฉันฉันแบบไม่มีใครมายุ่งอะไรกับฉัน
เลือกกันสบายๆชิว
ฉายภาพมานะปัจจุบันแทบจะเหยียบหัวกันตาย
ๆเดี๋ยวจะเอา insert ภาพบรร้ยากาศที่แบบกระทืบกัน
โอ โหยแบบคือคือคือก่อนก่อนร้านเปิดนี่นะสมัยก่อนนี่ร้านเปิดนี่เราก็นั่งแบบว่าพอร้านเปิดก็เข้าไปเลือกกัน
ใช่
สบายๆนะเดี๋ยวนี้นะพอย้อนภาพกลับมาปุ๊บ
ใช่ ห้าสี่สามสอง
ก่อนร้านเปิดนี่คุยกันกระหนุงกระหนิงอ่ะนู่นนี่นะพอร้านเปิดปุ๊บไม่มีใครมองหน้าใครเลยแบบกูจะเอาให้ได้อะไรเออ
ไม่มีใครมา อ่านะครับก็เป็นความสนุกในเรื่องของการเอานกนอกครับไปแย่งช่วงชิงนกนอกครับนกโครงสร้างกันมาต่อสายที่บ้านใช่ไหมครับ
เออ จริง แกอย่าบิ้วมากนะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้ากูตายแน่เลย
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าพวกเราซวยแล้วไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ทัน
ครับก็อยากถามก่อนอันนี้จริงๆคือไม่ค่อยได้ถามพี่ดีม
อืม
ว่าเจ๊เข้ามาเริ่มเลี้ยงได้ยังไงอะไรยังไงแบบ
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
ตามผู้ชายอย่างเดียวเลยผู้ชายบอกขอสักคู่หนึ่งก็แบบโดนโดนบนน่ะสักคู่หนึ่งโอเคหลังจากนั้นเหมือนผู้ชายป้ายยา
ผู้ชายไป
<laughs> ป้ายยา
เฮียพิสารใช่ไหมเฮียพิสารปายานะ
เออป้ายยาให้ให้เลี้ยงไงเขาเขาซื้อมาเขาไปดูมาคู่หนึ่งเขียวหน้าดำอกม่วงผู้เมียตอนนั้นเรียกคู่นั้นว่าคุณแม่ลูกดกเขาจ่ายลูกมาแบบหกตัวแล้วเขาบอกว่าเอ้ย
อ่า อ่า คุณแม่ลูกดก อืม
คู่นี้เป็นสปิท
อืม
จ่ายฟ้ามาแล้วแต่ซื้อมาขอโทษนะคะแม่งเขียวหมดเลย
เดี๋ยวมานะ
<laughs> สปิทตรงไหนวะตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะซื้อคู่นั้นมา
เออ
สี่พันห้าร้อย ด้วยนะ
อืม มันเป็นเรื่องอดีต
คือจะ อะไรเวเวอะไรสักอย่างน่ะเอออะไรอะเออก็เลี้ยงแล้วก็รักกันเนาะเออ
อ่าอ่าอ่า ครับ
เขาเขาไปทำเฮียก็ไปทำงานเนี่ยฉันเลี้ยงไง
อืม
เริ่มจากคู่นั้นนะคู่แรกที่เฮียออกตังค์
อืม
แล้วหลังจากนั้น
ก็เป็นพี่ดีม <laughs> แต่ว่าถ้าเท่าที่เท่าที่จำได้อะพี่ดีมบอกว่าจริงๆแล้วนกอะสมัยก่อนอะแพงมาก
<laughs> คนนี้ คนนี้ ใช
ถูกไหม่เราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นนกโครงสร้างด้วยเป็นนกธรรมดา
ไม่ไม่เลยคือสมัยก่อนที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเจ๊อยู่ในวงการมาก็ห้าปีบวกลบเนอะแล้วก็ตอนที่เข้ามาเนี่ยก็คืออาจจะเป็นช่วงพีคของนกฟินนะตอนนั้นนะ
อืม
แต่ยังไม่เท่าตอนนี้นะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย คือ เออเขาจะแยกเป็นนก normal
ครับ
split แล้วก็ฟ้า แล้วก็จะมีสูงขึ้นไปอีกก็คือ
อืม
pastel
อืม
normal เนี่ยสตาร์ทกันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยบวกลบ
แปดร้อยบวกลบ
เออไม่ว่าจะเขียวจะเหลืองแปดร้อยบวกลบ
อืม
เออแล้วเขาก็จะเน้นหน้าดำด้วย แล้วพอ split เนี่ยสตาร์ทขึ้นมาก็คือพันหนึ่งถึงพันห้า
อืม พันหนึ่ง
ถ้าเป็น dilute ก็อาจจะพันแปด
อืม อืม
แล้วถ้ามีคนขายโครงสร้างสักหน่อย ซึ่งจะเป็นกลุ่มเล็กๆที่แบบถ้าโครงสร้างเนี่ยเขาจะสตาร์ทสองพัน
อืม
ซึ่งสมัยนั้นพอใครขายนกได้สองพันนี่เขียวหรือเหลืองเนี่ยบอกโอ้โห อย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
แต่ถามว่าโครงสร้างจริงไหมก็คือณตอนนั้นคนที่โพสต์ขายก็คือถามว่าโครงสร้างจริงไหมจริง
ก็จริง
จริงแต่ยังไม่เป็นที่นิยม
อืม
จะเป็นเฉพาะคนกลุ่มที่ทำนกประกวดอะไรเงี้ย
เฉพาะกลุ่ม
เออเพราะฉะนั้นช่วงก่อนเนี่ยจะเป็นเกรดสวยงามที่เขาแบบ คือใครโพสต์อะ หนึ่งไม่เกินหนึ่งหรือสามสิบวิอะปิดปิดปิด
อื
แล้วราคานกก็จะอยู่ประมาณนี้ส่วนฟ้าเนี่ยก็จะ
ม
up ตั้งแต่สองพันห้าร้อยขึ้นไป
อืม
ถ้ายิ่งเป็นฟ้าหน้าดำอกม่วงเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ย
ฟ้าหน้าดำม่วงอืม
เพศผู้นะฟ้าหน้าดำอกม่วงเนี่ยสามพันแปด
สามพันแปดโห
สามพันแปดถึงสี่พันห้า
โอ้โห
พาสเทลหนักกว่านั้นอีกต้องเป็นพาสเทลหน้าเทาด้วย
อ่ะฮะ
เคยมีคนซื้อคือ ซื้อได้แล้วเขาดีใจมากด้วยคือมีตังค์แล้วก็มีความอยากด้วย
อ่า
ซื้อพาสเทลหน้าเทาตัว กระจ้องหนึ่งเก้าพัน
ฮะ เก้าพันใครครับใครซื้อ
ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> อันนี้จำไม่ได้เพราะเป็นมือใหม่เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
<laughs>
พาสเทลหน้าเทาฮิตมาก และ
อืม
ถ้าไม่มีถือว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
และทุกบ้านมีหนึ่งในนั้นก็เฮียพิสารก็อยากได้
เฮียพิสาร <laughs> เฮียพิสารอีกแล้ว
อยากได้พาไอ้พาสเทลหน้าเทาก็ไปตะเวนหาก็โดนมาตัวตัวสี่พันห้า
ตะเวนหา อืมสี่พันห้า
พาสเทลหน้าเทาแต่ถามว่าโครงสร้างไหมอย่าถาม
อืม
เพราะสมัยก่อนเล่นสีอย่างเดียวโครงสร้างไม่พูดถึง
เล่นสี อืม
และต้องเป็นหน้าเทากับหน้าดำจะราคาดี
อุ๊ย
อืม
ถ้าอย่างนั้นน่ะพอพอพี่ดิมบอกว่าตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนกโครงสร้างก็สตาร์ทที่สองพันแต่ณปัจจุบันก็ยังอยู่ราคานี้นะ standard เริ่มนะเริ่มใช้คำว่าเริ่มนะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่า
เริ่มที่เริ่มที่สองพัน
เพราะเจ๊มองว่าคือคนที่ทำโครงสร้างอ่ะเขาจะมีมาตรฐานในการแบ่งนกอ่ะ
อืม
ที่ไม่ได้อิงราคาตลาด
ครับ
เขามองว่าราคาเนี้ยเขาทำนกมาราคาเนี้ยเขาแบ่งราคาเนี้ยไม่ว่าราคาจะตลาดจะขึ้นหรือลงเพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่นกเอ่อนกฟินในตลาดเนี่ยราคาลงไปตัวละร้อยห้าสิบแก
อืม อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเทขายกันแบบ
ผมผมผมเข้ามาสามร้อยห้าสิบ
เทขายกันแบบอะไรอ่ะแล้วก็ตอนช่วงตอนช่วงพีคๆอ่ะจะหาหาหาพอราคามันลงมาปุ๊บจะมีจะมี
อ่า
keyword สำคัญคือต้องใช้พื้นที่อะครับ
ต้องใช้พื้นที่อะครับ
ไม่มีเวลาครับ
ไม่มีเวลาคร
เอ่อัเคลียร์นกออกครับเหมาครับเหมาเหมาครับอืมอะไรอย่างเงี้ยก็เคลียร์กันไปแต่คนที่ทำโครงโครงสร้างเนี่ยก็จะมีมาตรฐานก็คือแบ่งออกราคานี้ซะส่วนใหญ่
บ เขียนนกออกอ่าเหมาเหมาครับอ่า standard อืม
ในอนาคตแรงกว่านี้ด้วยโครงสร้างอ่ะราคาจะบอกให้เพราะว่ามันไม่ใช่งาน
อืม อืม
เอ่อนกเกรดโครงสร้างมันไม่ได้งานเขาเรียกงานโรงงานอะ
อ่า
ถ้าถ้าเปรียบเทียบอะมันไม่ใช่ งานโรงงานเออ
copy paste copy paste ปั๊ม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 ขาย
แต่มันคืองานที่แบบเป็นการ create มันเป็นงานเหมือนโอท็อปปะวะ
เขาเรียกว่าเป็น handmade
handmade ใช่ไหมเออเป็น
อ่าเป็น made to order เอา
แล้วกำหนดไม่ได้ด้วยว่าจะได้เมื่อไหร่
กำหนดไม่ได้ ถูก
แล้วแต่ใจเราไม่ใช่
ถูก ไม่คำว่า made to order อันเนี้ยคือคือตัวผมเองผมเข้าใจเลยเพราะว่าบาง
<laughs> สมัยแรกๆเข้าใจไหมล่ะให้รอนานอะ
โอ้ย
<laughs> เมื่อไหร่จะได้วะ
อะไรวะไม่เอาไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยรอตั้งนานแล้วไม่เอาก็ได้วะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปหาซื้ออื่นก็ได้อะไรเงี้ย
<laughs> แล้วได้ไหมล่ะ
ก็ก็ไม่ได้ไงสุดท้ายก็ต้องมานั่งทำเองครับ
<laughs> เออถึงจะเข้าใจ
ถึงจะเข้าใจว่าเออมันได้ยากจริงอุปสรรคมันเยอะแต่ว่าด้วยใจรักเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วทำนกโครงสร้างอ่ะเราต้องเน้นแข็งแรงต่างหากเพราะว่า
ใช่
คือถ้าคุณบอกว่าคุณทำโครงสร้างแล้วคุณเลือกพ่อแม่พันธุ์โดยที่แบบว่าเฮ้ยอะไรก็ได้คือเลือก คือคือคนทำโครงสร้างไม่ใช่นึกจู่ๆขึ้นมาว่าเอ้ยวันนี้ฉันจะทำโครงสร้างแล้วแล้วคุณไปเลือกนกบอกเนี่ยผมจะเอาอย่างเงี้ยมาทำโครงสร้างแล้วเลือกขึ้นมา มันไม่ได้นะมันไม่ได้หมายความว่านกตัวนั้นคือเอามาทำแล้วจะได้โครงสร้างที่ดีเลยคุณจะต้องดูว่าโอเคน้ำขนอย่างนี้
อืม
เอ่อการบินการมุด movement ของเขาอย่างนี้
อืม
body เขาอย่างนี้คุณจะมาต่อยอดได้ไหมนกปากยาวก็ไม่ได้นะพันธุกรรม
อืม อ่า
แก เป็นปากกระจอกชวาหรือปากอีแรงก็ไม่ได้หัวฉากหัวแฝดก็ไม่ได้นะแก
แต่เมื่อก่อน แต่เมื่อก่อนมันก็มีแต่แบบนั้นถูกไหมล่ะ
ไหล่ตกก็ไม่ได้นะแกผู้หญิงไหล่ตกมาห่อห่อแกเอาป่ะไม่เอา
ปีกเปิด
มาแล้วแบบว่าปีก
ปีกงัดอีก ปีกงัด
กลางอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้อะคือคือคนทำโครงสร้างอ่ะมันคืองานละเอียดค่ะ
ปีกงัด อ่า งานละเอียด
มันเป็นงานละเอียดมันไม่ใช่งานแบบว่าแบบโรงงานที่แบบว่าจับใส่จับใส่แล้วได้ลูกแล้วขายไปหมดภาระไปเพราะอย่างอย่างพวกเราทำโครงสร้างเวลาเราแบ่งนกให้ใครเราก็จะบอกนะว่าควรจะเอาเข้านกยังไงคือคือเรามีการมีการเขาเรียกแนะนำเพิ่มเติมไม่ใช่ขายแล้วจบไปเป็นเคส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 คือเวลาเราแบ่งนกอะเราก็จะบอกวิธีเพราะว่าเราก็อยากจะให้คนที่เขาได้นกจากเรา
ใช่ ตัวนี้ อ่า อืม
ทำนกได้ออกมาคุณภาพเหมือนกันเออมันไม่ใช่งานแบบ
จริง
ขายแล้วจบขายแล้วจบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าแต่ว่าอ่าในในมุมในมุมในในมุมคนที่เป็น breeder นักพัฒนาต่างๆนะครับก็อย่างอย่างผมกับพี่ดิมเองอ่ะเราก็จะไม่หยุดที่จะแบบใช้คำว่าหาของมาเติมที่บ้าน
อืม อืม อุ้ยตลอดอะแก
ใช่ไหมครับ
เงินในกระเป๋านี่สั่นละลิกละลิกละลิก บอกว่าเดือนนี้หมดแล้วนะแต่พอบอกนกนอกเข้าเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
ไปเดี๋ยวหาก่อน นะทำไมครับทำไมทำไมทำไมต้องเอานกนอกเข้า
คือจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นนกนอกหรอกนกในก็ได้แต่ถามว่าอ่ะอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้นี้เราก็ได้มีกันคุยว่าคือเราพูดกันตรงๆว่าคนไทยอ่ะยังไม่มีวินัยในการทำนกที่ได้มาตรฐานเหมือนฝรั่ง
ครับ ถูก
คือคือเจก็ไม่เคยไปเมืองนอกนะหน้าอย่างเงี้ยคงไม่ได้ไปเมืองนอกหรอกหน้าอย่างนี้คือฝรั่งก็ไม่เอาอ่ะ
ฉันหิว ไม่เกี่ยวปะมีสามีแล้วนี่
เอาไม่ใช่ คือคือพูดกับเขาก็ไม่เป็นแต่เท่าเท่าที่ดูการการการประกวดของเขาเราก็ดูย้อนกลับไปว่าเขาประกวดนกแล้วนกที่เขาเข้าประกวดเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็สามารถคิดย้อนไปได้นก
อืม
pattern อย่างนี้ของเขาเนี่ยการเข้านกของเขาน่าจะเป็นแบบไหน
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเข้านกอะมันต้องมาจากการเข้านกที่ถูกต้อง
อืม
เกิดจากการคิดวิเคราะห์วางแบบแยกแยะ
อืม
ทำเป็น pattern ที่ถูกต้องมีมีระเบียบวินัยอ่ะแต่คนไทยเนี่ยฉันจะเอาสีเนี้ยเข้ากับสีเนี้ยเข้าเลย
อ่า อืม
คือไม่มีการแบบวางแผนอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นสาเหตุที่เวลานกนอกเข้ามาเราเราต้องการเราต้องการอะไรที่มันมีการวางแผนมาแล้วมีโครงสร้างที่ชัดเจน
อืม
ถ้าในไทยมีอย่างเงี้ยฉันจะไปซื้อแพงทำไมวะ
อ่า
เออถ้าคนไทยอ่ะทำอ่ะอย่างอย่างที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ถ้าอีกหน่อยคนทำโครงสร้างในในในประเทศไทยหรือในในกลุ่มเรามากขึ้นมากขึ้นน่ะโอ๊ยนกนอกมาฉันก็ไม่ได้ต้องปรีไปทุกรอบหรอกฉันก็แพทแกมีใช่ไหมก็เออไปบ้านแกฉันก็เบาๆ
ก็จริง ถูก อ่าสับการนะเดี๋ยวไปขอดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
บ้านพี่เล็กอ่ะใช่ไหมบ้านพี่เกียรติหรือบ้านใครที่ทำทำนกอยู่บ้านแซมอะไรเงี้ยเราก็ไปบ้านตามพวกนี้ที่ทำโครงสร้างออกมาแล้ว
อ่า อ่า
มีมีการวางแผนในการเข้านกที่ถูกต้อง
ครับ
เออแต่ทุกวันนี้คือยัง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 ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นแต่ถามว่าเริ่มมีไหมเริ่มมี
อืม เริ่มมีใช่ไหมครับ
เริ่มมีเห็นจากการโพสต์นกทุกวันนี้ของของในกลุ่มเนี่ย บี เอฟ ที เนี่ยอุ้ยน่ากลัวแก <laughs> น่ากลัวฉันเริ่มหวั่นไหวแบบว่ารอบหน้ากูจะได้สักมงไหมวะเนี่ย
<laughs> จริงๆจริงๆจริงๆมือใหม่หลายคนตอนนี้ไปไวมาก
เออ รอบคือทุก ทุกครั้งที่มีประกวดอะวางแม่งต้องได้แล้ว
อ่า
พอเห็นเดี๋ยวนี้โพสต์แม่งวางกูจะได้สักมงไหมวะเนี่ย
เออใช่ไหมเพราะว่ากลุ่มเราก็เริ่มแบบมีมีพัฒนาการกันขึ้นมานะครับก็เราก็จะได้ได้ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลมาจากใครครับ
น่ากลัว อืม โอ้ยเฮียวีรพงษ์ค่ะสวัสดีค่ะเฮียสวัสดีอาจารย์นะคะหนูรู้ว่าอาจารย์หนูอยู่สวัสดีค่
เรียกกับขายไม่เลข
สวัสดีครับ
ะ สู้ตายค่ะ
ครับผมก็เป็นปรมาจารย์นะครับอ่ามือหนึ่งฟินเจสีมือหนึ่งของประเทศไทย
เออ เป็นอาจารย์ที่ทูลหัวของเรา
สู้ของเบา
<laughs> โดนเขกกะโหลกบ่อยมาก
นะครับ ครับเพราะว่าเฮียแกจะเป็นคนที่ละเอียดแล้วก็เป็น breeder ที่แทบจะไม่ปล่อยนกออกมาเลย
ละเอียดละเอียด อืม
แม้กระทั่งลูกศิษย์อย่างพวกเราเปอร์เซ็นต์น้อยมากร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับที่จะได้หลุดออกมา
น้อยมาก โอ้ยอย่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลยไม่หรอก
<laughs> จะไม่ได้แล้ว
ไม่หรอกเพราะว่าเฮียเขาจะเน้นให้ความรู้ให้เราไปตกผลึกความรู้เพราะว่าถ้าเฮียเขาให้นกสวยมาเนี่ยคุณคุณมีนกสวยมาคุณจะไม่ได้ความรู้เพราะคุณเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนแพทอยากกินปลาเจ๊หาปลาให้แพทกิน
ครับ ครับ อืม
ทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยพอแพทกินเสร็จแล้ววันใดวันหนึ่งแพทอยากจะกินอีกแพทก็ต้องมาให้เจ๊หา
อืม อืม
เฮียเขาก็ใช้อย่างนั้นเหมือนกันคือสอนวิธีหาปลาสอนวิธีทำ
อืม
แล้วเอาไปปฏิบัติจะได้รู้ความยากง่ายแล้วพอเวลาเราได้นกคุณภาพออกมาแล้วเราจะมีความภูมิใจในสิ่งที่เราทำมากกว่าแล้ววิชามันอยู่กับเราตลอดอ่ะ
อืม อืม จริง
เออมันไม่ใช่แบบว่า
อันนี้
เสร็จแล้วหายไปเลยแบบอ้าวแล้วทีนี้กูจะทำต่อไปกูทำไงวะไม่ได้นะเว้ยเออ
อ่า อันนี้จริงเพราะว่าผมผมก็บางบางทีเฮียแนะนำมาแบบนี้ผมก็เอามาทดลองก่อน แล้วเพื่อพิสูจน์ต้องใช้คำนี้เพื่อพิสูจน์อันนี้มันจริงปะวะอันนี้เฮียเขาพูดจริงเปล่ามาหลอกกันปะเนี่ยอะไรเงี้ย
ใช่ เอ้ยมีค้านมีค้านมีค้านเฮียเหมือนกันมีค้านเฮีย
เออ เออแต่ว่าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันก็คือประสบการณ์ที่เขาสะสมมาเกือบยี่สิบปีนะครับที่เฮียบริวงศ์ทำมาเกือบยี่สิบปีแล้วมันก็เป็นตามนั้นจริงๆนะครับ
ใช่ นานมากนะแกเพราะว่าเข้าใจแบบว่าเฮียเขาสะสมประสบการณ์มาเป็นยี่สิบสามสิบปีที่แกอยู่ในวงการมาแล้วแกตกผลึกมาแล้วถามว่าอีลูกกระต๊อกอย่างพวกเราแม่งเข้ามาอยู่ในวงการอย่างเจ๊ห้าห้าปีบวกลบ
ยี่สิบใช่ ใช่ สาม
ถ้าถ้า
ห้า
นี่สามปีใช่ป่ะถ้าเทียบอะเท่ากับ
สาม
ตอนนี้ฉันอยู่มัธยมต้นหรือมัธยมปลายวะแต่เฮียแต่เฮียจบเกียรตินิยมไปแล้วอะ
ประถม ถูกถูกครับครับ
ใช่ป่ะเออมันก็คือค่อยๆทีละ step ไม่มีความสำเร็จใดได้มาด้วยการซื้อหามันคือการฝึกและปฏิบัติเท่านั้น
อ่า มีถ้าผมมีตังค์อ่ะผมซื้อ
ซื้อบินไปซื้อ
<laughs> ผมสร้างเป็นไปซื้อ อะไรก็ได้แต่แต่ว่าก็มันอยู่ที่ว่าใครใครจะแบบต้องการทำโครงสร้างมากแค่ไหนอ่าคุณคุณไปดูของต่างประเทศคุณมี
ไม่ได้ อืม
connection คุณได้คุยกับเขาพูดคุยกับเขามากแค่ไหนเท่าที่ผมมองนะ
อืม
breeder ที่เป็นต่างชาติอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ได้ปล่อยตัวดีๆมาให้เราถ้าเราจะไปเอาเข้าถูกไหมครับ
อืม ไม่ แล้วถามว่าถ้าเขาปล่อยตัวดีๆมาเราเหมือนกิ้งก่าได้ทองเปล่าวะ
อ่าถูก
คือเราไม่รู้คุณค่าของมันแล้วเราก็ทำไม่เป็นแต่ถ้าแล้วถ้านกตัวนั้นตายไปจบนะ
ถูก ครับ
ใช่ป่ะไม่ได้อะไรเลยคือแบบวิชาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้คือถามว่าได้ของสวยมาเนี่ยทุกคนดีใจหมดแหละแต่คุณจะเริ่มมีความรู้สึกว่า
ถูก
เริ่มเริ่มเสียใจ ตอนที่ของสวยนั้นตายไปแล้วคุณแบบแล้วอยากจะได้อีกทำยังไงอะ
จริง
อยากจะได้อีกคือบินไปซื้อเหรอแม่งค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงป่ะวะ
คือซื้อนกนอกมาเนี่ยต้องลุ้นลุ้นว่าจะรอดหรือมันจะร่วงอันดับแรกเลยนะครับ
เออ ใช่นกนอกใช่ว่าจะแข็งแรงนะแต่ก็ใช่ว่าจะจะจะไม่ดีคือในในทุกสิ่งอะในในในไม่ว่าจะของไทยหรือของนอก
อืม
เราไม่ได้บ้าของนอกไม่ได้บ้านกนอกนะเออเพียงแต่ว่าเราต้องการพันธุกรรมที่ที่ดีเพื่อมาต่อยอดและความแข็งแรงถ้านกในถามว่านกในเจอเจอแข็งแรงไหมเจอนะเว้ย
เจอ
เจอแต่ก็คือมันต้องใช้ประสบการณ์ในการดูแล้วถามว่าประสบการณ์แล้วแล้วต้องดูยังไงอะไรเงี้ย ถามว่าคุณฝึกขับรถอ่ะคุณฝึกวันเดียวแล้วเป็นเปล่าอ่ะไม่ได้เป็นนะเว้ยมันก็ต้องย้ำคิดย้ำทำบ่อยๆแล้วคุณเป็นแล้วอ่ะชั่วโมงบินคุณได้ไหมอ่ะ
อืม ใช่ อืม
เวลาคุณขับรถเจอคนปาดหน้าอย่างเงี้ย
เปิดประตูเลยเปิดประตู
เออ เออ
มา
ปาดหน้าแล้วแบบว่าหรือหรือคนปาดหน้าคุณตกใจคุณหักหลบอะไรเงี้ยแต่พอคุณขับไปเรื่อยๆชั่วโมงบินคุณคุณสูงขึ้นคนปาดหน้าคุณจะมีสติเหมือนกันทุกอย่างอ่ะทุกอย่างใช้ชั่วโมงบินหมด
ปาได้วัว อ่า อืม อืม ทุกอย่างต้องทดลองนะครับต้องลองเลี้ยงต้องลองศึกษาเขา
เออ ใช่
เพราะผมอ่ะผมพูดในหลาย ๆ อี พี ที่ผ่านมาว่าคืออย่างที่ผมออกมาพูดอะไรเงี้ยครับทำคลิปต่างๆเนี้ยคือมันเป็นประสบการณ์ของผมนะครับเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เราเอามาแชร์
อืม อันนี้ก็คิดทดลอง
อ่าผมชอบทดลองผมทดลองหมดผมมีอะไรเจ๊ผมมีไปลองไอ้นี่นี่นี่มานะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยแต่อย่างของ
<laughs> เฮ้ยบางอย่างทดลองก็ดีนะ
อ่าแต่อย่างของพี่ดีมของพี่ดีมก็มีเทคนิคของเขานะเจ๊เขาก็จะมีวิธีการทำแบบนี้เพราะผมบอกเลยว่าปัจ
เออ ขโมยความคิดชาวบ้านหมดอะ <laughs>
ปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับต่างๆอ่ะมันต่างกันไม่ว่าจะเป็นสถานที่แม้กระทั่งตอนนี้พี่ดิมเขาเปลี่ยนย้ายโรงเรือนเขาก็ต้องเริ่มดูแล้วก็เริ่มปรับว่าน้องจะเป็นยังไงเพราะเขาเปลี่ยนที่ถูกไหมครับอ่าจุดที่จะไปซื้อของหรือนู่นนั่นอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
อืม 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 ใช่ ปรับหมดเลย
ปรับทุกอย่างปรับหมดอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมถึงบอกว่าเอ้ยหลาย
อืม
ๆ อย่างมันต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนอะไรต่างๆบางทีจะซื้อของอ่ะโอเคถ้าสั่ง Shopee ได้ก็คือจบถูกไหมครับแต่ถ้าจะเดินทางแบบโอ้พี่ไม่สะดวกเดินทางมาแบบกรุงเทพเลยอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องไปหาซื้อของที่ตามร้านต่างจังหวัดซึ่ง
อืม อืมมันไม่ได้มีอ่ะ
ร้านต่างจังหวัดบางร้านบางร้านก็ไม่ได้มี
ใช่
ถูกไหมครับก็ถึงบอกว่าต้นทุนแต่ละแต่แต่ละที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าการพัฒนานกอะครับมันสามารถทำทำได้โดยแบบเราไม่ต้องหยุดอะเราทำของเราไปได้เรื่อยๆ
ใช่ใช่
มันมีอะไรให้คิดเยอะ
มากอ่ะ
อ่า
ไม่เป็นอัลไซเมอร์แน่นอน
ไม่เป็นอัลไซเมอร์ใช่ครับ
ไม่เป็นอัลไซเมอร์ ถ้าถ้าถ้าเพาะขายอาจจะเป็นอัลไซเมอร์เพราะจับโยนจับโยนใช่ป่ะแต่ถ้าแบบทำโครงสร้างเนี่ย
อ่า
อย่างวันก่อนที่แพทโพสต์ว่าอะไรอ่ะนกตายอ่ะเออที่น้องแพทโพสต์ว่านกตายเนี่ยฟ้า
อ่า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 
คือถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นคนทำสวยงามทั่วไปอะไรเงี้ยก็คือตายก็โยนทิ้งเออเอาทิ้งถังขยะไปอะไรเงี้ย
อ่า
แต่พวกเราอ่ะจะมาสืบอีกนะ เราต้องสืบอีกว่านกที่ตายเนี่ยโอเคมันเป็นฟ้าฟ้าเนี่ยมันได้จาก
พ่อหรือแม่
เอ่อพันธุกรรมเนี่ยมันได้จากพ่อหรือแม่ แต่กรณีของแพทคือมันอกม่วงทั้งคู่
อืม ออกโมนังโก
แพทก็ต้องดูอีกว่าโครงสร้างที่นกที่ตายเนี่ยมันได้โครงสร้างส่วนไหนของพ่อหรือแม่มากกว่ากันมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ยีนเสียจากตัวนั้น
อืม อืม อืม
ย้อนไปอีกอ่ะ เออ
มันทำให้เราได้คิดใช่มันทำให้เราฝึกคิดแม้กระทั่งเราเอาลูกคู่นี้มาตีกับคู่นี้แล้ว
มันปะล่ะ เออ เออ
ได้ลูกมาเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์เราก็ต้องคิดต่อว่าแล้วกูจะไปตีอะไรกับอะไรต่อ
ใช่
ได้แบบนี้เพื่อที่จะเหมือนแบบมันมันจะเป็นการย้อนย้อนไปเช็คอีกทีหนึ่ง
อืม อืมใช่
ถูกไหมครับ แล้วมันได้ตามแผนเราหรือเปล่าเราคิดไว้ว่าเออเราอยากได้นกโครงสร้างแบบนี้เหมือนพี่ดิมโพสต์อ่าล่าสุดว่าเอออยากได้หน้าดำอกขาวขอทรงแบบนี้อะไรแบบนี้นั่นคือการวางโมเดลให้กับตัวเองใช่ไหม
โอ้ ใช่ อยากได้มากกับตัวนั้นนะ
ใช่ไหมครับ
ฉันฉันแคปไว้ตั้งนานแล้ววะ
<laughs> มันมันคือการวางโมเดลให้กับตัวเองแล้วเราก็พยายามที่จะทำไปให้ถึงเป้าหมายเป็นเป็นเหมือนการวางเป้าหมายชีวิตนั่นแหละครับแล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะพยายามทำไปได้ถึงแค่ไหน
อืมการเข้านกอ่ะมันมันเหมือนการวางแผนครอบครัว
ใช่ไหมฮะ อืม
เออถ้าถ้าคุณไม่มีแบบแผนไม่มี plan อ่ะ คุณไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้หรอกถ้าแต่ถ้าคุณมี plan อ่ะคุณจะรู้ว่าโอเคคุณคุณแต่งงานแล้วคุณจะมีลูกเมื่อไหร่แล้วลูกคุณเนี่ยคุณอยากให้เป็นอะไร
อืม
แล้วอยากจะให้มีนิสัยยังไง
อ่า
ลูกขวบหนึ่งควรจะให้ยังไงนกก็เหมือนกันเวลาเข้าคู่อ่ะพ่อพ่อพันธุ์แบบนี้พันธุกรรมแบบนี้แม่พันธุกรรมอย่างนี้ถามว่าเวลาซื้อนกนอกมาจะรู้พันธุกรรมหรือเปล่า
อืม
ยังไม่รู้หรอกแต่เราใช้วิธีสังเกตจาก
ไม่รู้
น้ำขนนก
อืม
ความ alert นก
อืม
นิสัยนก
อืม
นิสัยนกมีนะ จะบอกให้
ว้าว
ดูอ่ะ สังเกตอ่ะ จะรู้เลยว่านกอ่ะ ตัวนี้นิสัยอะไรยังไง แล้วเวลาเข้าคู่อ่ะเขาเป็นยังไง เวลาเขาเข้าคู่ทั้งพ่อและแม่เนี่ย มี มีพฤติกรรมยังไงต่อกันอะไรเงี้ย
คนนี้ชอบตั้งชื่อนก
ทำไม เออ แหม แกก็เหมือนกันแหละ มัน มัน ไม่ มันทำให้เรา มันทำ คือนกอ่ะ มันเข้าใจป่ะ สีแม่งเหมือนกัน
อ่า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 
เออเขียวหน้าดำอกม่วงแม่งมีกี่ตัวตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
อ่าอ่า
แต่พอเราตั้งชื่อนกอ่ะ
อืม
สมมติบอก เอ้ย อันนี้แม่กะหลงนะอ่ะ แม่กะหลง
เออ
เขียวหน้าดำอกขาวเอออันนี้เจ้าน้อยนะ
หน้าดำขาวเออ
เจ้าน้อยก็เขียวหน้าดำอกม่วง
เขียวหน้าแดง หน้าหน้าแดงของม่วงไหมเหรอเออ
เออ หน้า หน้าแดงอกม่วงเออแล้ว
หน้าแดงของม่วง <laughs> ทำไมจำได้แต่ของจำไม่ได้
ถ้า แล้วพี่โปรด พี่โปรดอ่ะ พี่โปรดอะไร
พี่พี่ปอด
พี่โปรด
เหลืองหน้าเทาอกม่วง
อ่า เห็นไหม
พี่ปานเหลืองไม่มีหน้าอกขาว
ใช่น่ะ
อ่า
มัน มันทำให้เราจำลักษณะได้ก็เหมือนแบบ อ่ะ แพทอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้า ถ้าบอกว่า เออ ผู้ชายคนนั้นน่ะ คนไหนวะแม่งผู้ชายเดินผ่านกูตั้งหลายคน
อ่าอ่า
แพทไงบอก อ๋อ แพทนี่นะ
อ่า
รูปร่างอย่างนี้นี่
อ่าอ่าอ่า
คือการตั้งชื่อนกมันทำให้เรา เราจำลักษณะนกได้ง่ายขึ้นไง
ก็จริงใช่
เพราะว่าอย่างของ ของ ของเจ๊เนี่ย พอบอกแม่กาหลงเนี่ย ทุกคนเนี่ยที่ตามสาย PD Finch น่าจะรู้เพราะแก่นน่ะ
เขียวหน้าดำอกขาว
ทุกคนที่ตามสายจะรู้
อืม
เออแล้วยิ่งบอกห่วงอีก
อ่า
รหัสห่วงสีนี้นะ
อ่า ห่วงส้มครับสายห่วงส้ม
เออสายห่วงส้มนะ สายห่วงดำนะ สายห่วง คือแบบรู้เลยว่าพันธุกรรมยังไง มัน มันเด่นตรงไหน เด่นตรงไหน เด่นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการสร้างสัญลักษณ์
ใช่
ครับยิ่งยิ่งเรื่องห่วงอย่างเงี้ยครับปกติเราใส่ห่วงปิดกันอยู่แล้วถูกไหมครับแต่อย่างพี่ดีมอะผมก็จำแกไปใช้เพราะสายหลักพี่ดีมคือแกบอกสายหลักที่บ้านจะเป็นห่วงส้มนะ
ใช่ อืม อืม
คำว่าห่วงส้มคืออะไรคือห่วงพลาสติกสีส้มที่เขาใส่แยกออกมาจากห่วงปิดอีกทีหนึ่ง
อืม อืม บอกสาย
ห่วงปิดนี่
บอกสาย
ห่วงปิดนี่เป็นประวัติ
ใช่
ห่วงพลาสติกคือบอกสาย
บอกสาย ใช่
อ่าผมก็เอาไปใช้ <laughs> ที่บ้าน
อืมมันทำ มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าอย่างห่วงปิดถามว่าจำเป็นไหม ถ้าคนทำทั่วไป บางคนก็มองว่าจำเป็น บางคนก็มองว่าไม่จำเป็น แต่สำหรับเราอะ สำหรับเจ๊เองอะ มองว่าจำเป็น
จำเป็น
เพราะมันคือประวัติ ทุกครั้งที่เราเอานกเข้าอะ เราจะมาดูประวัติ
ย้อนอีกที
พ่อแม่ พ่อแม่นกอะไรยังไง แล้วเราจะจำได้ อย่างนกบางตัวเนี่ย โอเค มาจากสาย สายได้ สายหัวนะ ตัวนี้ได้หัว เป็นสายที่ทำหัวกับคอนะ แล้วมีอกด้วย
อืม
แต่มันมียีนบางตัวของสายนี้ ซึ่งเป็นสายเขียวเนี่ย มัน มันมียีนบางตัวที่เป็นสปิดฟ้าที่ด้อยอยู่ แล้วถ้าหลุดออกมาเป็นฟ้า
อืม
ต้อง ต้องดอกจันไว้เลยว่าสปิดฟ้าตัว เอ่อ ไอ้ฟ้าตัวเนี้ยมันจะมีความไม่แข็งแรงอยู่
มีโอกาส ไม่แข็งแรง
ถ้ารอดหรือไม่รอดเนี่ย ต่อยอดลำบาก อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้แล้วว่าเราจะวางแผนในรุ่น
อืม
เอ่อ รุ่นลูกเนี่ย เข้าคู่ยังไงอะไรยังไงเออ
อืมมันเป็นการเช็คประวัติย้อนกลับไปแล้วมันเป็นการเหมือนคาดคะเนแล้วก็หวังผลในรุ่นลูกรุ่นหลานไปข้างหน้าได้ด้วยว่า
ใช่ ใช่ใช่ เพราะเราต้องการพีระมิดไง
ถูกมันมีโอกาสอ่ะตัวนี้อ่ะถึงเราเข้าไปแล้วเราเอามาแก้สมมติตัวนี้มีมีข้อด้อยอยู่เราต้องการเอาตัวที่มันดีๆเนี่ยเข้ามาลบข้อด้อยเราจะได้เช็คอีกทีว่าเอ้ย
อืม อืม
มันถูกแก้ออกไปไหมตัวตัวด้อยตัวเนี้ยมันถูกลบออกไปไหม
ใช่ใช่ใช่
นะครับมันตามไล่เช็คย้อนประวัติ
ใช่ เพราะอย่างเพราะอย่างตอนอย่างเวลาเฮียวีรพงษ์เขาแบ่งนกมาให้ตอนสมัยแรกๆเนี่ย
ของนกกลับไปได้หมด
เอ่อเขาก็จะบอกเลยเขาแบ่งแบ่งนกมาให้ไดลูทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จเฮียก็จะบอกแล้วไดลูทตัวเนี้ยมาจากสายนี้สายนี้นะและ
อืม
ยีนเหลืองตัวนี้ไม่ดีนะดีม
ไม่ดีอืม
อ่ะแล้วพยายามเอานกตัวเนี้ยเข้ากับอกขาว
อืม
มันจะออกมาสวย คือคนทำโครงสร้างจะอย่างนี้ เฮียจะสอนเฮียจะสอนเจ๊มาอย่างนี้ตลอดแล้วเราก็จะเอามาจำว่าเออ
ครับ
เราเข้าอย่างที่เฮียบอกแล้วก็เฮียแนะนำมันใช่ ลองเอาเข้านอกเหนือจากนั้น
อืม
แม่งปลาร้าว่ะ
เออปลาร้าปลาร้าคืออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เรื่องอะ
ทำไมอ่ะคือมันไม่ได้เรื่องใช่ไหมอ๋อเออ
แต่ปลาร้าอร่อย
ปลาร้า <laughs> คือมันออกมาแบบเหมือนแบบไม่ได้มันไม่ได้อย่างที่ต้องการใช่ไห่มแล้วแก้ไงครับตอนนั้นแก้ไง
มันไม่ได้อย่างที่ต้องเออ ใช ตอนที่เข้าเข้านอกเหนือจากนั้นน่ะเหรอ
ครับ
ก็ไม่เข้าไง
ก็ไม่เข้า
ก็ไม่เข้าลูกนั่นก็ถ้าถ้าถ้าสวยหรือว่าพอพอไปอิงทางฝ่ายพ่อหรือแม่ได้ก็คือแบ่งออกได้แล้วก็บอกคนที่แบ่งออกไปว่าโอเคมันมียีนของรุ่นพ่อที่เอ่อมียีนเหลืองที่ด้อยอยู่นะ ถ้ามันมีหลุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ก็จะบอกเขา
อ
หรือว่าตัวนี้ควรจะเข้ากับเอ่ออกขาวแล้วนะ
ืม
เพราะมันย้ำอกม่วงมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะบอกจะบอก แต่สุดท้ายก็แล้วแต่คนที่เอ่อซื้อนกไปรับนกไปเนี่ยเขาจะเอาไปเข้าแบบไหน
อืม
แต่เราได้บอกกลยุทธ์ไว้หมดแล้ว เพราะกลยุทธ์สำคัญกว่าเป้าหมาย
อืม อ่าครับผมก็เมื่อกี้นะครับก็ได้คุยกับพี่ดรีมไปเยอะเลยหลายๆเรื่องนะครับก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่จะต้องแบบมาขอคำแนะนำ
ยังเยอะอีกเหรอ
ยังเยอะอีกโอ้โหเมื่อกี้คุยกันไปตั้งนานครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงเรามีความรู้สึกมันเหมือนมันแป๊บเดียวเองแต่จริงๆมันไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อใน
เออ
อี พี ต่อไปดีกว่าครับเพราะว่ายังมีเรื่องราวที่ต้องอยู่กับ PD Finch อีกเยอะเลย
มากเลยเหรอ เหนื่อยแล้วนะ
มากเลย ไม่ต้องเหนื่อยครับยัง
เลี้ยงข้าวเขาด้วยนะ
น้อง ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยเดี๋ยวมาติดตามนะครับ อี พี ต่อไปนะครับว่าจะคุยอะไรกับพี่ดรีมอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ